โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะวันนี้ก็อยู่ผมเช่นเคยนะกับอ้นเกมเมอร์นะวันนี้ผมก็จะมารีวิวการอัปเดตใหม่ของ Minecraft Pocket Edition เวอร์ชัน 0.16.0 ตัวเต็มนะฮะโอเค ว่ามันจะมีอะไรมามั่งนะซึ่งว่าอัปเดตมาใหม่นี้ก็จะมีเป็น stone นะอันดับแรกก็เข้ามาอัปเดต skin patch ใหม่นะฮะก็ราคาก็60 บาทนะฮะนี่เดี๋ยวว่างผมจะปลดล็อก skin มาแจกนะฮะนี่ก็จะเป็นพวก skin ผีเกี่ยวกับวันฮาโลวีนหรือเปล่านี่ก็ไม่แน่ใจใช่ด้วยนะนี่มีฟักทองนะ ก็มีประมาณนี้ อันนี้ก็ตันแล้วโอเค ส่วนอัปเดตอย่างต่อไปก็จะเป็นน่าจะเป็นแก้บั๊กหรือเหี้ยอะไรต่างๆก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวผมจะลองไปดูแป๊บหนึ่ง ขอสร้างโลกมาก่อนแป๊บ ได้ยินเขาว่ามันอัปเดตให้ Wither Boss โหดขึ้นนะฮะคือฆ่าสัตว์ทุกอย่างเลยนะครับ ได้ยินมาว่างั้นแล้วก็เพิ่มบล็อกใหม่มาหรือเปล่า เห็นมันบอก ไม่ใช่นะอันนั้นมันพวกมันลง mod เอานะ mod add-on นะฮะโอเคก็จะเป็นอย่างนี้ อย่างต่อไปก็น่าจะเป็น Wither Boss โหดขึ้นนะผมจะลองดูนะแต่ก่อนมันจะไม่ค่อยฆ่าสัตว์ใช่ไหม ก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่อง Minecraft มากสักเท่าไหร่นะพอดีว่าเล่นแต่ Creation ส่วน Pro Creation นะอันนี้ยังไม่ได้สอนนะโอเคโอเคบอกวางหมูมั่วๆเดี๋ยวจะดูกันว่ามันจะฆ่าจริงหรือเปล่า โอเคโอเค วางไปมั่วๆนะแป๊บหนึ่ง โอเค คืออันนี้ก็อัปเดตก็มาดูกันคร่าวๆไม่ได้มาอันนี้ผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญเท่าไหร่นะ อันนี้ก็อยากมารีวิวให้ดูเฉยๆพอดีว่าไม่มีอะไรทำ เดี๋ยวสอน Pro Creation เดี๋ยวไว้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวมาสอนแน่ครับบ่ายเดี๋ยวเจอกัน ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ ปึ๊บ ชึบฟืม Wither Boss จงออกมา โลกนี่ โอ้ยเสียง ไม่รู้มันจะได้ยินเสียงในเกมหรือเปล่านี่ก็ไม่แน่ใจนะครับ จะเพิ่มให้นะโอเคโอ้ย นี่ไงครับ มันเริ่มทำลายสัตว์แล้วโอ้โห มันจะปล่อยเป็นหัวมานี่ไง แหลกเลยเฮ้ย Wither Boss แม่งโหดขึ้นจริงๆว่ะไอ้เหี้ย ฆ่าไปแล้วได้อะไรวะเนี่ย ไม่ใช่หลุดนะ ชิบหายแล้วนะกู เหี้ย แม่งโหดจริง โหดจริงอะไรจริงฮะบอกตรง ผมลอง game mode ดูดีกว่านะฮะอันนี้ผมไม่ได้เปิด game mode ด้วยสิ ยังไม่ได้เปิด game mode เปิดแล้วนี่หว่า เดี๋ยวจะลอง game mode ดู หลุด ไม่หลุดด้วย โอ้ยเย้ยเดี๋ยวจะลอง game mode ดูนะฮะ ว่ากี่นัดถึงจะตายว่าไม่กี่นัดเนี่ยนัดเดียวหมูถึงกับปิ้นนะฮะ M E M O D E นะ game mode 0ปึ๊บปับ ชิบหายละ หนีแป๊บหนึ่ง มันมาแล้วเฮ้ยมันไม่สนเราอะ เฮ้ยมันไม่สนเราอะเนี่ยมันไม่สน ครั้งเดียวติด โคตรจริงอะไรจริง บอกตรงโอเคคลิปนี้ผมก็จะจบคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะครับผมครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ